สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ น้องมาอยู่ที่ icon siam ค่ะ แล้วก็เดินไปเดินมาก็ขึ้นมาชั้นบนได้ไงก็ไม่รู้เลย ที่นี่บอกเลยว่า โอ้โห ของแบรนด์เนมรถหรูเยอะแยะมากเลยค่ะ เดินแทบแบบไม่ทั่วเลย แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี แล้วก็ที่ตรงที่น้องจะเดินลงไปนี่รู้สึกว่าคนต่อแถวกันซื้อของแบรนด์เนม คือที่ลาวไม่มีนะคะ นอกจากจะไม่มีของแบรนด์เนมแล้ว และยังไม่มีแบบ โอ๊ย ขออภัยค่ะ ของแบรนด์เนมก็มีอยู่ค่ะ บางอย่าง แต่ว่าที่นี่แบบเยอะมากนะคะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวน้องให้ดูเด้อ คือแบบ อื้อหือ หนูอยากได้ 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 นี่ลงมาแล้วค่ะ โอ้โห ก็อยากไปต่อแถวบ้างค่ะ กุชชี่ก็อยู่ตรงนั้น คือแบบสินค้าแบรนด์เนมที่นี่เยอะมาก อยู่ลาวนี่ของแบรนด์เนมที่น้องพูดมาเมื่อกี้นี้ไม่มีเลย
มีค่ะ ของก๊อปค่ะ
มีค่ะ แต่ว่าราคา 200 บาท 500 บาทอะค่ะ แต่ว่านี่หลักหมื่น อยากเข้าไปดูมากเลยค่ะ อยากได้เข้าไปดูของจริงอะค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวขอสะง้อมสะแง้มเบิ่งเอาเด้อ คือได้แต่มอง ไป เดี๋ยวน้องจะเดินไปที่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยา รู้สึกว่าตรงนั้นสวยมาก อยากไปถ่ายรูป อยากไปดู อยากไปเห็น เดี๋ยวเราเดินไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตะเล่น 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 ทุกคน ตอนนี้เราก็เดินมาตรงนี้แล้ว นี่ แม่น้ำเจ้าพระยาสวยมาก นี่ โห ทั้งตึก ทั้งแม่น้ำ ทั้งสวน อุ๊ย มีไดโนเสาร์ด้วย จะไปดูไดโนเสาร์ ไปเลย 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 โห โห ที่นี่เรือสวยๆ ลำใหญ่ๆ เยอะมากเลยค่ะพี่นะ ป๊าดโถ ป๊าด อยู่ลาวบ่ได้มีเด้อพี่น้องเอ้ย เฮือลำใหญ่แบบนี้นะ อันนั้นเรืออะไรกันคะพี่ เรืออะไรครับ โอ้โห สองลำ คำลำใหญ่มากเลย ไม่ได้เข้าไปซ้ำ ไม่ได้เข้าไปด้วย ไม่ได้เข้าไปซ้ำ <laughs> คนละ 200 เนาะ แต่ไม่เป็นไร ยืนดูเฉยๆ ก็มีแฮงใจแล้วเนาะ Jurassic World เนาะ ตอนนั้นเคยไปดูหนังอยู่ แต่ว่านี่ก็เหมือนจริงเลยนะคะ แบบมันขยับได้ค่ะพี่ เฮ้ย อยากเข้าไปบายอยู่ แต่ว่าຢ່າແຫຼະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ได้เห็นแล้ว ฉันอยากถ่ายรูปตรงนี้ ที่รัก โอเคทุกคน ตอนนี้เราลงมาชั้นล่างนะคะ จะเป็นโซนอาหาร เดี๋ยวน้องจะไปหาของอร่อยกินที่นี่ดีกว่าค่ะ คือด้านบนเป็นของแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้ มันคงไม่เหมาะกับน้องแล้วค่ะ เออ ไม่ใช่น้องนี่แหละค่ะ ไม่เหมาะกับเขา <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อค่ะ เดี๋ยวไปใส่ของก๊อปเอาก็ได้ติเนาะ บ่ว่ากันเนาะ อยู่ບ່ອນນີ້ເຂົາเจ้าก็จะตกแต่งแบบสวยงามนะทุกคนเนาะ เบิ่งออกแบบแนวทรงไทย มีกรงนก มีโคมไฟ แล้วก็แบบขายอาหารนี่จะแบบมีพาข้าวเป็นหวายแบบคงเอกลักษณ์แบบไทยเดิม แบบอีสานบ้านเฮา
มีหลากหลายรูปแบบเนาะ ให้เลือกเนาะ
ແມ່ນ กล้วยเบรกแตก กล้วยเบรกแตก ບ້ານຂ້ອຍເອີ້ນຈືນກ້ວຍເນາະ ອັນນີ້ ຈືນກ້ວຍ กล้วยเบรกแตก โอ้ คือกันเนาะ นี่เขาใส่แพคเกจจิ้งแบบดูดีเนาะ สวยเนาะ ชอบอันนี้ อบเนย คือสิหอมคักนี่ อยู่ที่ลาวนี่คันทำแบบนี้คือสิเพิ่มยอดขายได้ดีมากเลยนะคะ
แต่ก็มีอยู่ เราอาจจะไม่เห็นเฉย
ใช่ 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 มี น่าจะมี อันนี้มะม่วงเบา มะม่วงเบา ไม่ เขาบอกว่าน้ำจิ้มที่ประเทศไทยนี้เด็ดมาก ดูจากร้านแล้ว มีเยอะมากค่ะ น้ำจิ้มนี่ ไป เดี๋ยวเราจะขี้แตกนะ เราไม่กินนะ โอ้สายไหมทุกคน สายไหมอันนี้จะเป็นแผ่นพับแบบนี้อยู่ลาวนี่ก็บ่ค่อยมีเด้อันนี้สายไหมแบบนี้คันหาจะกินต้องมาซื้ออยู่ที่ฝั่งไทย บ่ค่อยจะมีเลยสังเกตว่าพี่ๆไปลาวนี่จะบ่ค่อยมีแบบนี้แต่ว่าข้าวโพดอันนี้ก็มีเหมือนกันเด้ ข้าวโพดข้าวเกรียบเนาะ แล้วก็อาหารไทยที่นี่อาหารไทยเยอะมากค่ะ โอ้อันนี้อะไรคะทองหยิบทองหยอด
สุขสยาม
โอ้ย คุณนี่ สวย น้องเคยลองทำดูค่ะแต่ว่ามันไม่เป็นตะกินแบบนี้แหม <laughs> ที่นี่เขาทำสวยนะคะนี่ เออ งามคักงาม เยอะมากค่ะผมไม่รู้จะกินอะไรเลย มีอาหารไทยมีแต่แนวของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้กี่บาทเนาะ40 บาท ขนมเบื้องขนมซาววังบ่ขนมเบื้องโบราณ ขนมเบื้องนี่บอกเลยว่าต้องเป็นของเอกลักษณ์ของเมืองไทยแน่เลยเพราะว่าไปร้านไหนก็ส่วนมากจะเจอขนมเบื้องแบบนี้ ป้าบอกว่าพี่น้องเขาประดับประดาคือว่างามคักเด้นะ เบื้องอีสานผีตาโขน เสียดายเนาะมาบ่ทันตอนเพิ่นแสดง ไม่รู้ว่าเขาแสดงกี่โมงได้ยินว่าแสดงช่วงประมาณเย็นๆ ผ้าขาวม่า ลายหลุยนี่ลายหลุยดิ สวยอะอยากได้ หุ้ยพี่น้องเขาเริ่มแสดงแล้วไปเบิ่งกันไป โอ๊ยโอ๊ยน่ารักอะ ตัวนี้เอวดีมากเลย <laughs> โอ้ยน่ารักมากตัวนี้เอวดีมากเลยค่ะ โอ้ยสนุกมากเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น ไปเมื่อกี้นี่ถ่ายรูปให้เขาไหม มาเมืองไทยครั้งนี้ไม่เสียเปล่าเลยจริงอย่างพี่ ได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
You are not Thai.
Yeah, I'm Lao.
ลาว
อ๋อ ก็พูดไทยได้นี่
ได้
อ้าว
คนลาวกับคนไทยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
กำลังจะพูดภาษาอังกฤษว่า you can dance very well เพราะว่าคนลาวเอาพูดลาวก็คนไทยกับคนลาวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ พี่ฟังลาวภาษา
คิดว่าไม่ใช่คนลาวไม่ใช่คนไทย
นี่เป็นคนไทยเราคิดว่าอยู่อ่ะเป็น Chinese from Singapore
อ๋อ
เมื่อตอนนี้คนสิงคโปร์มาเยอะไงเวียดนามแต่ว่าคนจีนแผ่นดินใหญ่อะใช่ไหมจีน
ใช่ค่ะ จีน
China ยังไม่มามา October ตุลาคม แต่ว่าจีน
โอ้
จีนที่อยู่ในสิงคโปร์มาเลเซียมาเยอะ
เยอะใช่ค่ะ
ก็เลยอันนี้คนลาวโอ้คนลาวแต่คนลาววย
สวัสดีค่ะ
ยังคิด
เห็นฟ้อนอยู่ไม่คิดว่าจะเป็นอะไร
ว่าทำไมรำเก่งก็เลยคิดเอาไปสิลูกตามไปเลยเราก็ชวนคุย เดี๋ยวเขาก็วนกลับไปนี่
ไม่เป็นไรครับเพิ่งมาเที่ยว
โอ้
มาเมืองไทยบ่อยไหมอะ
ไม่บ่อยค่ะ
คนลาวอยู่ในนี้เยอะนะ รู้จักตอนนั้นเมื่อกี้ยังซื้อลองกองมาให้ซื้อแมสมาให้
อ๋อ
น่ารักมากเนี่ยลาวก็ลาวตรงเนี้ยร้านเนี้ยลาวเยอะในนี้
โอ้ไม่น่าล่ะยาวลาวอีสานเยอะเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยเดินเดินมาก็ได้รูปเยอะๆ
ค่ะค่ะ
จะเป็นแนะนำเป็นว่าคนน่ารักมากนิสัย
เออไป
I hope someday we go there โอเคแปลว่า
อ๋อ
ฉันหวังว่าฉันจะไปที่นั่นในวันหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ดีดีที่ป้า
เนี่ยเขาจะมีเพลงแล้วไปดูก็ได้นะลูกนะหนูไปดูไหม
ไปค่ะไปค่ะ ขอบคุณนะคะ thank you มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแหม่ม ครูแหม่มเก่งมากเลยค่ะโอ้เมื่อกี้นี้ก็ได้เรียนภาษากับครูแหม่มด้วยค่ะ อุ้ยลำโปงลางลำเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ชายเอ้ยจุดประสงค์เด้อเพื่อหมายแมน เพื่อไปสิ้นนอพื้นบ้านเก่ากายดอกพื้นกายดอกพื้นกาย คนงามของน้องนี่นา คนงาม
โอ้โหรถฟ้อนรำสวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่าฟังเพลงแล้วนี่อีสานบ้านเฮานี่คล้ายๆกับคือกับลาวเลยเนาะถ้าเป็นเพลงลาวนี่ก็จะเป็นดนตรีประมาณนี้กันคล้ายๆคือลำตังหวายเนาะอหย่างแบบสิ
ยก
โยก
ยานบ่จริงนอแม่นจังเว้าสีชมพูนอเจ้าจังว่าย่านคือตอกนอแม่นมัดกาดำ
งามปลาลำนะเจ้า ปาปาสวยงามหลายเนาะได้เห็นแล้วรู้สึกว่าคือแบบว่าอยู่นี่นี่คนลาวคนอีสานนี่จะอยู่หลายเนาะแล้วบนนี้เขาเจ้าคักคักๆเด้เขาจะเอาวัฒนธรรมอยู่ไทยๆนะเข้ามารวมอยู่นี่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอีสานเหนือใต้นะเบิ่งจากอยู่นี่แมนต่างประเทศ เป็นแบบดึงดูดต่างประเทศชาวต่างชาติได้ดีเลยแหละ มือบ่อ่อนนะ มือบ่อ่อน เมื่อกี้นี้เขาก็อธิบายไปเลยค่ะพี่ คือรำเมื่อกี้นี้ทางอีสานและก็สะหวันนะเขตผสมผสานกันก็เลยออกมาเป็นเมื่อกี้นี้ อุ๊ย ดีอ่ะ ไม่น่าล่ะ สะหวันนะเขตก็คือทางลาวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ต่อด้วยผีตาโขน ไม่อยากไปไหนเลย ไม่อยากไปไหนเลย เดี๋ยวเราดูต่อดีกว่าค่ะ รำผีตาโขน
ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับผีตาโขนแดนซ์ค่ะ
อ้าว เฟี้ยวมาก โอ้ สนุกมากเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ Enjoy, enjoy สนุกสนานมากเลยนะคะ
สนุกมากเลยค่ะ
ใครอยากจะถ่ายรูปกับผีตาโขนนะคะ ให้สักช็อตสองช็อตนะคะ Take a photo with ผีตาโขน now
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ เที่ยวงาน
ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณ ขอบใจหลายๆ เด้อ
ที่นี่ทุกวัน
เอ ได้ฮูบแล้ว โอ้ ผีตาโขนเต้นน่ารักมากเลย ดื้อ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  เอวดีมากเลย <laughs> ไป เรามาหาของกินอร่อยๆ ดีกว่า รู้สึกว่ามานี่ 2-3 วันนี่ 4-5 วันนี่ไม่ได้กินของอีสานบ้านเฮาเลยเนาะ ซอกกินตำบักหุ่งแซ่บๆ ก่อนนะ นี่ มีอะไรเนี่ย ไก่ย่าง โอ้ my god ร้านนี้สะดุดตามากเลย คันหากเพิ่นฮับสมัครคนอีก เอิ้นแหน่เด้อ สิมาตำบักหุ่งซอย ข้อยตำบักหุ่งนัวได๋
เฮามาสมัครยากบ่อันนี้ ย้านว่าเขาเจ้าแบบ
มา โอ้ย มาเจอคนบ้านเดียวกัน มาแต่ปากเซบ่
จับส้มตำไว้ใส่อัน เฮ้ย เอากล้องมาถ่ายเลย นี่ก็มาเจอคนลาวที่ว่ามาทำงานอยู่ไทยเนาะ สู้ๆ เด้อ สู้ๆ
ขอบใจ สู้ๆ เด้อ
ได้กลับไปลาวอยู่บ่ กลับ หรือว่ามีแต่ส่งเงินไปให้พ่อแม่บ่
แม่น
ฮะ
เอา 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 โอ้ย บ่ได้กินข้าวเหนียวมาหลายมื้อแล้ว คิดฮอดข้าวเหนียว
นี่เนาะ
สองห่อพอดีงาม
อยู่นี่น่ะ เฮ็ดเวียกจักโมงหาจักโมง พวกเจ้าเฮ็ด
เข้า 9 โมงเช้า แล้วก็เลิกประมาณตี 4 10 โมง
10 โมง อ่ะ
9 โมงเช้าหา 10 โมงแลง ตี 4
260
260 บาท
260 บาท 250 250 ตำลาว
ตำลาวสิຖືກກວ່າບໍ່?
ຖືກກວ່າ. ตำไทย 60 บาท ตำลาว
50. น้ำเปล่าเนาะ อยากกินน้ำเปล่า โอ้ย มาเจอผู้สาวแหม ຂໍຕັງແດ່ເດີ້ຈ້າ. ນີ້
ເຫັນຕົວຈິງແລ້ວຕື່ນເຕັ້ນເລີຍ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໃຫ້ຕື່ນ. ໜຶ່ງ ສອງ.
ขอบคุณค่ะ
ຂອບຄຸນຄ່ະ ຂອບຄຸນຄ່ະ. ມາແຕ່ຈັງຫວັດໃດພວກເຈົ້ານີ້?
ສະຫວັນນະເຂດ.
ເປັນຄົນລາວຄືກັນແໝ.
ໂອ້ຍ ຄືກັນແໝ ວ່າຊັ້ນ ຂ້ອຍລະວ່າຄົນໄທ. ຄົນລາວບໍ່ ມາແຕ່ສະຫວັນນະເຂດ.
ໂດຍ.
ເອີ ມາຢູ່ນີ້ດົນແລ້ວຫວາ?
ຕື່ນເຕັ້ນ.
ດົນແລ້ວ 2 ปีแล้ว
ເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ກັບບ້ານບໍ່?
ບໍ່. ໜູຕິດຕາມເອື້ອຍຢູ່ເດ້.
ຕິດຕາມເອື້ອຍຢູ່ໃນຢູທູບ.
ຂອບໃຈເດີ້. ໂອ້ ດີໃຈເດ້ ມື້ນີ້ມາເຈີຄົນບ້ານດຽວກັນ.
ໄດ້ຍິນ ຕົວຈິງເອື້ອຍງາມແຮງອີ່ຫຼີເນາະ.
ງາມຊັ້ນບໍ່?
ງາມ.
ຂີ້ຕົວະເດີ້ເຈົ້າເດີ້.
ບໍ່ໄດ້ຂີ້ຕົວະເລີຍ ຕິດຕາມເອື້ອຍຢູ່ໃນຢູທູບ. ເປັນ
ໂດຍ ໂດຍ. ອໍ ໂດຍ. ເພິ່ນບໍ່ຮ້າຍບໍ່? ບໍ່ຮ້າຍຕິເນາະ. ໂອເຄ ຂອບໃຈເດີ້ ຍິນດີທີ່ຮູ້ຈັກ ຍິນດີທີ່ໄດ້ເຈີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສູ້ໆນະ.
ຂ້ອຍດີໃຈ ບໍ່ຄິດວ່າຊິໄດ້ເຈີເອື້ອຍຕົວຈິງນະນີ້. ມາ ຕິດຕາມເອື້ອຍຢູ່ໃນ
ມາ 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 ມາ. ມີຫຍັງຢາກຝາກເຖິງຄົນທາงบ้านບໍ່? ສົມມຸດອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ຢູ່ສະຫວັນເບິ່ງຢູ່ເດ້.
ຄິດຮອດເດີ້ ທຸກຄົນ.
ເອີ ຄິດຮອດເດີ້ ສາວລາວຄິດຮອດບ້ານເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ແພ
ດຽວຕິດຕາມເອື້ອຍຕະຫຼອດເດີ້.
ໂດຍ ຝາກຕິດຕາມເອື້ອຍເດີ້.
ໂດຍ.
ເອື້ອຍມາໄທນານແລ້ວບໍ່?
ເອື້ອຍ ມື້ນີ້ເອື້ອຍມາຫຼິ້ນ. ແນະນຳໂຕແດ່ດູຫັ້ນ ຕົວເອງຊື່ວ່າຫຍັງ?
หนูสุดา
ຢູ່ບ້ານໃດ?
ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດ.
ເອົ້າ ຄົນສະຫວັນ ສະຫວັນພາສາບໍ່?
ໂດຍ ຊື່ກັນ.
ຮະ?
ກັນ.
ກັນ. ຜູ້ນີ້ເດຈ້າ?
ແບມ.
ແອມ.
ແບມ.
ແບມ.
ຄ່ະ.
ຊື່ແບມ. ພວກໂຕເປັນຄົນສະຫວັນນະເຂດໝົດເລີຍບໍ່?
ແມ່ນຈ້ະ.
ໂອ້ຍ ສາວສະຫວັນຕິຕົວະນີ້ນະ. ສູ້ໆເນີ. ນີ້ ໂອ້ ເພິ່ນຂາຍເຄື່ອງດີຄັກເນາະນີ້. ສາວລາວໜ້າຮັກເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. อาหารเยอะแยะมากเลยค่ะพี่ๆ ไม่รู้จะทานอะไรดีเลย โอ้
สวัสดีค่ะ ข้าวคลุกกะปิ น้ำพริกเกลือ ข้าวมันไก่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ นี่เราหาร้านน้ำเปล่าอยู่นะคะเนี่ย ປ້າ ຮ້ານນີ້ກໍເປັນຕາແຊບຄັກພຸ້ນນະ ໄກ່ນະ.
เออ กูใช้อีกเครื่องโทรหามึง มึงอยู่ไหนเนี่ย
สาม สอง
โอเค ตอนนี้ก็ไปได้น้ำมาแล้วเนาะ นี่ มากินกันเลย หิวข้าวแล้ว ຮູ້ສຶກວ່າຢູ່ນີ້ຄົນລາວຈະມາທຳງານຢູ່ທີ່ເມືອງໄທນີ້ຫຼາຍແຮງເນາະ ຄົນລາວຄົນອີສານນະ ຄົນບ້ານດຽວກັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປເມື່ອກີ້ນີ້ກໍໄປເຈີນ້ອງໆທາງສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນບອກວ່າຕິດຕາມວ່າຊັ້ນເນາະ. ດຽວຝາກເຖິງໜຸ່ມໆເດີ ສາວໆເນາະ ທີ່ວ່າເບິ່ງຢູ່ເນາະ ສາວສະຫວັນນະເຂດ ເພິ່ນບອກວ່າຄິດຮອດເດີ ຜູ້ໃດເປັນໝູ່ເພິ່ນກະຝາກບອກອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ໃຫ້ແດ່ເນາະ. ຄັນອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງກໍຝາກບອກໃຫ້ເພິ່ນແດ່ ເພິ່ນວ່າບໍ່ໄດ້ໄປກັບບ້ານນີ້ກໍປະມານ 2 ປີລະ. ໂອ້ ມາມື້ນີ້ປະທັບໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກລະບ່ອນນີ້ ຮູ້ສຶກວ່າເຂົ້າມາໃນນີ້ແລ້ວໄດ້ກັບບ້ານ. นี่เรากินตรงถังขยะใช่ไหมคะ
เออ เขาก็เอามาให้เราหมดเนาะ
เขาเห็นมันมีอยู่เขาเลย อันนี้หนูไม่ได้กินนะคะ หนูกินแค่นี้
ไม่เป็นไรเรา
มากินข้าวพี่น้อง หิวข้าวแล้ว
กินข้าวเหนียวมาจักมื้อละ
ຫຼາຍມື້ເຕີບເນາະ ມາຢູ່ນີ້ກໍຫຼາຍມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າໜຽວມາຫຼາຍມື້ແລ້ວນີ້. ໂອ້ ຄຶດຢາກມາດົນແລ້ວ ເຂົ້າໜຽວປີ້ງໄກ່ ອັນນີ້ປີ້ງໄກ່ສູດຂອນແກ່ນເດີຈ້າເນາະ. ລອງກິນກັບນ້ຳຈິ້ມເບິ່ງກ່ອນ. ແຈ່ວບັກຂາມແຊບຄັກ.
ຈາກທີ່ສັງເກດເບິ່ງຕ່າງປະເທດ ຄົນອື່ນສ່ວນຫຼາຍເຂົາຈະມາແລ້ວເຂົາເຈົ້າຈະມາກິນແບບເປັນປະເພດເຂົ້າໜຽວໝາກມ່ວງແບບນີ້ເນາະ ພວກເສັ້ນກ໋ວຍຕຽວ.
ສັງເກດວ່າຄົນທີ່ວ່າມາທ່ຽວນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍຈະກິນອາຫານແບບພື້ນຖິ່ນເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເຂົ້າໜຽວ ຕຳບັກຫຸ່ງ ອາຫານພື້ນຖິ່ນເນາະ
ຜັດໄທ ກ໋ວຍຕຽວ.
ຄືໂຕະຂ້າງໆເຮົາເນາະ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າຈະກິນເຂົ້າໜຽວໝາກມ່ວງ. ສົງໄສນ້ອງລິຊາໄປສ້າງຕຳນານໄວ້ຢູ່ທີ່ຕ່າງປະເທດ ເຂົ້າໜຽວມະມ່ວງໄງ.
ລ່າສຸດນ້ອງມະລິຈ້ະ.
ລິຊາວ່າຊັ້ນ ຂໍອະໄພ ນ້ອງມະລິເນາະ ເອີ້ນຊື່ກໍຜິດພີ່ນ້ອງ. ແຊບນົວຄັກ. เก็บให้หน่อยนะคะ ทานข้าวหรือยังคะ
เราก็มานั่งต่อจากเขา
หนูไม่ได้กินนะ หนูไม่กินเยอะขนาดนั้น <laughs> เก็บไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูของหวานกินกันค่ะ เอ๊ะ กินอะไรดีนะ มาหาของหวานที่ซอยนี้กัน เจ้า คักขนาดเลยบ่อนนี้นะ
60 บาท
อะไรคะเนี่ย
You want garlic?
Want garlic, yeah. ไปหากินน้ำหวานกัน อ๋อ ต้องเป็นคนเวียดแน่เลย สวยแบบนี้ ฝั่งขัวเราเนี่ย อ๋อ แคบหมู ไปกินน้ำหวานอยู่ตรงนั้นปะ
ก็คือหมายถึงตอนนี้เราให้เขา 30 ถูกไหม
โซนนี้จะทำเป็นไม้หมดเลย รู้สึกเหมือนกลับมาสมัยก่อนย้อนยุค ดูจากเสื้อผ้าแม่ค้า น้ำหวานบ่เจ้า น่ากินเจ้า อันนี้คือน้ำพริก อุ้ย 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 อันนี้น้ำพริกกุ้งเสียบ โอ้ย น้ำพริกอยู่นี่เป็นตาแซ่บคักเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ ต้มยำกุ้งแห้งกรอบ
ชิม
ชิมได้
ชิมก่อนครับ นี่ครับ มีช้อนเล็กๆ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
ดูก่อนได้นะคะ
แซ่บ อร่อย
รสชาติเป็นยังไง ลองพูดมาสิ
หวานๆ เผ็ดๆ หอมๆ หอมๆ กระเทียม ผักบั่ว <laughs> หัวบั่ว อันนี้อะไรคะเนี่ย เย็นตาโฟต้มยำ ฟีลประมาณแบบ อย่างนะ เฝอเรือนะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบขายบนเรือแบบนี้ รู้สึกว่าตรงนี้ icon siam เนี่ย เขาจะรวม
เขาอนุรักษ์
เขาอนุรักษ์แล้วเขารวมแบบทุกภาคของเมืองไทยมาไว้ที่นี่หมดเลยค่ะ Amazing มาก อยากกินบะจ่างนี่ สุดชอบแน่นี่ บะจ่าง เป็นคล้ายๆ คือข้าวต้มเนี่ย โอ้ย เสียดายได้อิ่มแล้ว ซั่นก็สิมาหาแนวอร่อยกิน ของกินเยอะมากเลยอ่ะ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้เราต้องออกไปแล้ว ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาดูคลิปนี้จนจบ ตอนนี้ต้องไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย